สวัสดีครับ บริษัทบิ๊กจ๊อดนะครับ สมบัติชุ่มกระแสนะครับ วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องยอยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรื่องยอยปัญหาเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ ที่เราใส่ตัวนี้นะครับ ก็มันเป็นยอยยางนะครับ ยางชอบขาดเฟืองเอ่อฟันชอบแตกนะครับ แต่มันจำเป็นต้องใช้เพราะเมื่อก่อนมันมีอย่างนี้ แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ ก็มีสองรุ่นเนี่ยแหละครับ ยอยรุ่นนี้ก็นานแล้วแต่มันแพงใครสู้ราคาเราก็จะใส่รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ยังเป็นเหล็กหล่ออยู่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือน็อตขาดนะครับ น็อตขาดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เราก็ ยกเลิกแล้ว ตอนนี้มาเจอรุ่นใหม่ นะครับ คือหนึ่งเป็นเหล็กเหนียวสองเป็นระบบการให้ตัวที่ดี มีโซ่นะครับเขาเรียกยอยโซ่นะครับ มีตัวป้องกัน safety ก็คือฝาครอบมันเป็นอลูมิเนียม มี O-ring กันน้ำนะครับ มันเป็นเหล็กเหนียวนะครับ ยังไงก็ทนนะครับ คอยทาจาระบีอย่างเดียวนะครับ หมายความว่าจาระบีตรงโซ่เนี่ยครับมันจะมีตัว O-ring กันน้ำแล้วเราทาจาระบีข้างในถอดน็อตออกมาสี่ตัวนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามาใช้รุ่นนี้กับปั๊มเราทุกรุ่นเลยนะครับ แพงหน่อยแต่ชัวร์ นะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจนะครับว่า วิวัฒนาการของเอ่อของนะครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยเราก็ต้องตามสมัยให้ได้นะครับ เพื่อความอดทนทนงานลูกค้าสวัสดี